เป็นอาคาร3ชั้นนะครับ ปูกระเบื้องทุกชั้นห้องน้ำแต่ละชั้น2ห้องเป็นห้อง โถงใหญ่แต่ละชั้นอันนี้คือชั้น3บันไดทางเดินนะครับ ก็จะมองเห็นด้านหลังเป็น ที่โล่งว่างอยู่ ติดถนนใหญ่ ห้องน้ำ นะครับทำดีแล้ว ก็เหมาะทำ ร้านอาหารนะครับหรือจะกั้นห้องก็ได้ นะครับสภาพดีทาสีใหม่ ข้างหลังน้ำไฟพร้อม ปูกระเบื้องนี่ชั้นลอย นะครับ